อุ้ยดึกแล้วอ่ะ
ดึกแล้วดิพ่อช้า
ก็ คุณมีประสบการณ์หรือนี้หรือไม่ เมื่อคุณ รูดบัตรแล้วมันรูดไม่ได้อุ้ยโห แป๊บนึงนะ แอดมินเอาห้องแอดมินนี่ ห้องรูดบัตรใช่ คุณมีการโอ้โหน้อยจังวะ เฮ้ย คุณมีประสบการณ์การที่รูดบัตรไม่ได้หรือไม่
ที่สนใจนะ นี่
เร็ว ค่ะเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือ หรือจะช้าหรือไม่ที่บอกว่าเร็วหรือว่าจะสิ้นไม่สิ้นสุดเช่นแบบนี้ แต่ผมมีใหม่ ถ้าคุณทำแบบนี้ใช่ไหม มันจะผ่าน แต่ว่ามันมีโอกาสยากที่มันจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปกลับก่อน แล้วคุณคิดหรือไม่ว่าถ้ารูดแบบนั้นมันจะผ่านหรือไม่บางครั้งก็ช้าบางครั้งก็เร็วบางครั้งก็ไม่สิ้นสุด ประมาณนั้นแต่ผมมีเทคนิคใหม่1 2 3เอ้าไม่ได้เหรอ1 2 3 4ประมาณ4ครั้งครับอย่างรวดเร็ว ทำได้ทุก 100% ถ้าคุณทำเร็วแล้วประมาณ4ครั้ง เดี๋ยวจะทำใหม่ให้ดูนะ เหมือนเปลี่ยนเป็นคนใหม่ <laughs> รอบที่2ครับทำได้ไหม เห็นไหมคุณทำได้ เห็นไหมคุณเห็นไหม เห็นไหม ต่อไป อันนี้คืออันที่ยากสุดแล้วอันต่อไปยังไม่มีอันที่ยากกว่านี้อยู่แป๊บนึงอันไหน แป๊บนึงขอตัดต่อแป๊บนึงไหนลองดูสิโอ้โหไม่ทำไม่ได้ <laughs> เยอะเกิน อันนี้คือ part ทั้งหมดที่ผมต้องทำให้หมดครับ part แรก เย้ต้องรีบทำครับ โอ้โหอันนี้คือภารกิจเอ้า อ๋อดาวน์โหลดมันต้องนั่นก่อน แล้วทุกคนจะคิดว่าผมทำไหวไหม ถ้าอันนี้ถึง
เขาวางลงไปได้ก็เอาค่าอะไรมาซื้อ
21.30 คือจบ หรือผมถ้าผมทำเสร็จเดี๋ยวผมจะตัดต่อแล้วกันก็ยังไม่ตัด อันนี้จะเป็นการดาวน์โหลดนี่มันช้ามากเลย
โอ้ยฉันก็อยากไปทำผมฉั เนี่ยดึกแล้วเนี่ย
ทำผมอย่าง
นานจริงเลยอ่ะ3 ทุ่มแล้วเนี่ย
ไอตอนเนี้ย
จะไปทำผมไม่ได้ทำเลยดิ
อยากทำผมอีกแล้วเหรอ
ได้ทำไหมเนี่ยง่วงแล้วเนี่ยพ่อก็ช้า
อุ้ย เฮ้ย
ตู้หลังบ้านปิดยังโล
ปิดแล้ว
ปิดไฟด้วย เคลียร์ประตูอีกเคลียร์เท้าเร็ว
ตุ้ม เฮ้ยอีกแล้วเหรอ ฮะ ปิดประตูหลังบ้านแล้ว ปิดประตูหลังบ้านแล้วแม่
เอาหน้ากากทำไมทิ้งสิเอาไป
หน้ากากโอเค ตอนนี้ ถึงเวลาอะไรไม่รู้แล้วแต่สิ่งที่รู้ก็คือ ผมจะต้อง
นายใส่ผ้าได้ประตูเนี้ยฮะ
ใช่ทุกวันนี้ใส่ผ้าสิ
ใส่ผ้าเพราะว่าอะไรบอกสิ
เพราะว่า
อยากรู้
กันสิ่งไม่ดีออกไง อันนี้คือสิ่ง
ใส่ตอนไหน
ที่ยากที่สุดครับ
นายใส่ตอนไหนพระ
ใส่ช่วงทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ ที่โรงเรียนเหรอ
อันนี้คือสิ่งที่ยากแล้วถ้า impostor
คุณครูจะให้ทำกระทงก็พรุ่งนี้
ไม่น่า
แล้วนายไม่ทำการบ้านแล้วครูไม่ด่านายเหรอ ฮะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อุ้ยเอ้า
ครูจะไม่ตีนายเหรอ
1 2 3
โล แปรงฟันหายไปไหนแปรงฟันก็ไม่มีเนี่ยฮะ
อยู่ด้านหลังไม่เหรอ
ครูจะไม่ตีนายเหรอแล้วไม่ยอมทำการบ้าน ไปเอาหมวกมาไปเอาที่ใส่คอมา
ก็ ที่ใส่ข้อไหน
ที่ใส่คอที่ใส่คอ
อ๋อ
ครูจะไม่ตีนายเหรอแล้วไม่ยอมทำการบ้าน
นี่
ฮะ ก็อะไร
ก็ไม่น่า ได้เขาว่า
แล้วนายก็ทำพรุ่งนี้ดิ ทำได้ไหมพรุ่งนี้
ก็ทำได้
รีบทำนะพรุ่งนี้
เหมือนได้ข่าวว่าเบต้าเขาจะอัปเดตใหม่นะครับ เขาได้ข่าวว่าเกมเบต้ามีอะไร เยอะมาก ซึ่งผมลองทำแล้วมัน ไม่เป็นเบต้าเลยนะที่ผมทำเนี่ย เอ้า เดี๋ยวห้องไฟต่อ เข้าต่อ เฮ้ย ถึงเวลาเท่าไหร่ละอุ้ย ต้องเหลืออีก29นาที อันนี้คือนาทีที่ผมต้องทำให้หมด ไหนลองดูดิโห เยอะมาก ตายดีกว่า <laughs> ทำทักให้ตัวที่เป็นหุ่นยนต์ครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เพราะว่ามันจะแบบค้างมาก ค้างงาน แล้วพอเสร็จปุ๊บ ผมอยากลองว่า ผมจะชนะหรือไม่ เร็ว ตืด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 ที่จริงผมไม่ได้ ที่จริงมันจะต้องชนะอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไม่อยากอย่างนั้น มันจะแบบ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ตายดีกว่า ผมยังมีภารกิจ อันอื่นอยู่เดี๋ยวไปทำออกซิเจนก่อน อันนี้คือ อันไหนบ้างโอ้โหที่ทิ้งขยะด้วย อย่างนี้เร็วกว่าครับ <laughs> ทิ้งขยะ ประจำวัน ยิงปืน เอ้ยยิงอุกกาบาต โอ้ย ได้เวลาครับ สักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ วิกินอันนี้สักหน่อยละกัน เอาเข้ารูไม่ได้เหรอ กินอันนี้สักหน่อยยำยำยำอร่อยมาก เฮ้ยหุ่นยนต์ขยับได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ขยับเลยนะ ตรงไหนตรงที่ลูกศรชี้ ลูกศรชี้ตรงนี้ตรง คนยังไม่ได้เปิดคิวนะ เรามีฆ่ากันเองเหรอ เอ้าแล้วสีส้มมาโหวตเรา ไม่คือผม หยิบกินอยู่ ผมเล่นหยิบกินน่ะ impostor มีแค่0 คนใครกินอ่ะ แย่แล้ว ผีชัวร์เลย ผีเลย ผมว่าผีชัวร์เลย 100% จู่ๆ NPC ก็ตายเอง เฮ้ย หวังว่าจะยังไม่มีอะไรนะ หวัดดีพวก นายเชื่อใจเราได้นะ นี่เดี๋ยวเราสแกนให้ดูเห็นไหม มันได้ข่าวว่ามีบั๊กกันหนึ่ง อ่ะ เนี่ย เห็นไหม ผมไม่ได้เป็น impostor เดี๋ยวคุณสแกน เอ้ยเมื่อกี้สแกนหุ่นด้วยปะ อ๋อไม่ได้สแกน เมื่อกี้ตกใจหมด
ยืดขนเอ
คือ
ไข่ทำอะไรนะบางยืด
ผมไม่ได้เป็นเลยนะ จู่ๆก็ตายเองอ้าวยังมีเวลาให้ทำอยู่ ต้องรออีกสักครู่นึง ไอ้เหลืองๆนั่นคืออะไรไม่รู้ อันนี้ห้องดาวน์โหลด ทิ้งขยะ มีเพชรมีเครื่อง teleport อยู่ ไป
อันนี้ค่ะ
เอ้ายังมีอีกเหรอ
แห้ง
ยังเหรอ ทิ้งหมดแล้ว
อันนี้หล่น
เสร็จแล้ว ให้ต่อสายไฟเนี่ยจะต่อไปถึงไหน นี่คือสิ่งที่ไม่เข้าใจ
มาเริ่ม
เฮ้ยนี่
ผสมกันเลยนะคะ ตอนนี้เราไปสระผมก่อนนะคะ ไม่เกาหัวนะคะ
ไม่
สระแค่แชมพูนะคะ
แบบนี้ไหม เนี่ยทำไม อ๋อ
พอบีบเจ้าตัวนี้หมดแล้วนะคะ
ฉันรู้แล้วว่ามันต่อจากไหน
เราก็ต่อด้วย นี่เลยนะคะ
ทำไงถึงจะหยุดได้ใช่ไหมรู้แล้ว
ถ้าไม่มีตัวนี้ใช้ตัวนี้ได้
กลับไปก่อน เอ้ย
นี้ผสม2ตัวไปเลย
กะ เฮ้ย ผ่านไป3เอ้ยเท่าไหร่วะจำไม่ได้
ถ้าใครใช้หมดตัวนี้นะคะ ซื้อมาสัก3 ซอง
ตอนนี้เหมือนว่าจะต้อง หายัง
พอผมมันหนาแล้วนะคะ
อีกเหรอ
เราแบ่งอันนี้มานิดนึงนิดนึง
เฮ้ยสายไฟ เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
เอามาลงตรงปลาย
ตรงไหนต่อ เดี๋ยวจะต้อง
เสียแค่ผมเสียสุดๆนะคะ
นั่นนะ
เน้นปลายผมไว้ โอเค ตอนที่ผสมกับครีมนวดไปเนี่ยกลิ่นเคมีจะหาย แบ่งผมไว้ก่อน
โอ้ย
เราแบ่งผมไว้
เดี๋ยว เติมเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ ตกใจหมด เฮ้ ทำไมรู้สึกปากแปลกๆแฮะ ทำไม
ตอนนี้ผ่านไป15นาทีแล้วนะคะ
รู้สึก เหมือนกินเนื้อหมูมาเลย
เราลองยืดผมแล้วนะ เห็นไหมคะมันเด้งออกแล้ว
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่
เด้งออก
ทำไมรู้สึกก็รู้สึกอิ่มๆตอนนั้นเอง
มา ไปล้างน้ำเปล่านะ
ไม่เข้าใจ
แค่น้ำเปล่านะคะ
ยังเป็นคนทำงานอยู่
แล้วก็
นี่เห็นไหม
หลังจากที่เรานะ
ท่านผู้ชมเชื่อผมนะ
ด้วยน้ำเปล่า
ผมคือคน
และเช็ดผมจนแห้งแล้วนะคะ
ไม่ใช่ impostor
แห้งสนิทนะคะ
ถ้าเป็น impostor จริงผมจะ
เรา เอาไว้
ฆ่าคนดิ้ง
เราก็มาหนีบผมตรงเลยนะคะ
แล้วผมจะไปตะลุยฆ่าคนทำไม
ใช้ตัวนี้
อันนี้คือสิ่งที่ไม่เข้าใจ
หนีบให้ตรงไปเลยนะคะ ตรงเวอร์ไปเลยนะ
part ใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อยเสร็จแล้ว อุ้ย ดาวน์โหลดอีกเหรอ ดาวน์โหลดเท่าไหร่เนี่ย ดาวน์โหลด3ครั้ง เสร็จแล้ว ห้องเบ็ดเบ็ดอ้าว ดาวน์โหลดอีกทำไมอะเฮ้ย เสร็จแล้ว บักใช่ไหมเนี่ย
ก็มาเทน้ำยาตัวนี้ค่ะ
โอเค
นี้นะคะ
ห้องเบดเบดเราต้องไปนี่
แล้วก็ชโลมเลยตัวนี้จะช่วยล็อกผมนะคะ
เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
ใช้หวีหวีลงมานะคะยา
เฮ้ยพิซซ่า
ทิ้งไว้10 นาที แล้วล้างออกแล้วก็หมักครีมนวดนะคะล้างให้สะอาดเลยนะ
อร่อยใช้ได้ อุ้ย จะอิ่มแล้ว
เพราะเราจะไม่สระเลยก็ได้ถ้าอยากได้ตรงมากๆนะคะ
ยำยำเฮ้ย แปลกๆแฮะ จู่ๆก็คิดอะไรขึ้นมา เอ๊ะ นาย คือจริง คือผมไม่ได้ทำนะคะ ผมไม่ได้ทำ จริงๆ ผมไม่ได้ทำ ซิผู้อย่าโหวตผม คุณมาสาไลค์ผมแล้ว ผมทำทัก
ทอดช้าจังโล
อีก 20 นาที จะนั่น ตอนนี้ผมใกล้จะเสร็จแล้ว ห้องแอดมินเสร็จแล้ว ดาวน์โหลดในห้องนี้ ชึบ ห้องเนี่ย ห้องแอดมินเสร็จแล้ว ไม่ต้องดาวน์โหลด ดาวน์โหลดอีกแล้วเหรอ เสร็จแล้ว ต่อไป
น่าจะไม่นั่นยาก
เฮ้ย ผมจะทำทันหรือเปล่า ชึบชึบ เหลือ เอ้ย เอ้า เฮ้ย มีอีก2อันเหรอ เฮ้ย ไม่นะ โอ๊ย ยุงกัด โอ้ย โอ้ย ต้อง เฮ้ย ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว อยู่ไหนเนี่ย คือทักเสร็จแล้ว คืออย่างนี้ ทักเสร็จแล้ว โอ้ย เสร็จแล้ว ทัก เหลือทักอันเดียวแล้ว ทัก power ไฟ ทำแล้วนะ ทำสักหน่อย ละกัน นี่เดี๋ยวเวลาทำต่อ เอ้ย ทำไมจู่ๆเราคิดอะไรแปลกๆอีกแล้วอ่ะ แปลกๆแฮะ ทำไมตัวเรา คิดอะไรเรื่องแปลกๆ ช่างเหอะ รีบไปดีกว่า ตรงนั้นใช่ตรงที่เราต้องทำ แต่ตรงนี้ตรงที่เรารู้สึกว่าเหมือนเรา นั่นเลย อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูสักหน่อยว่ามันใช่หรือเปล่า เฮ้ย นี่มันตรงที่ตรงนี้นี่นะ แล้วก็ สีส้ม ทุกคน ฉันว่าสีเขียวทำ ไม่ใช่ฉัน เอ้า เนี่ย มันไม่ใช่ฉันอะ ทำไมทุกคน ตก เฮ้ยเหลือท้ากันเดียวแล้ว วิ่งวิ่งพี่ตูนวิ่งพี่ตูนวิ่ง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  ลาละ ฮะ อะไรอะ เกิดขึ้นอีกแล้ว อุ้ยไม่ สีเหลือง อุ้ย ตายแล้วอีกแล้ว ผมว่าผมต้อง skip เชื่อผม เราทุกคนจะรอดแล้วใครเป็น impostor อุ้ยเวลาก็จะหมดแล้ว ไม่นะ อุ้ยมันรู้สึกอิ่มๆไงไม่รู้ น่าจะเป็นเพราะว่า ฉันฝันไปมั้งไม่รู้สิเอาสวัสดีเพื่อนสีเขียว ฮ่าฮ่า เป็นไงเห็นไหม ไว้ใจฉันได้ ตายซะ นี่มัน เดี๋ยวนะ <laughs> คุณสีชมพู คือเดี๋ยวเรามาคุยกันได้นะ โอเคคุณสีชมพู โอเค ต้องไปคุยสักหน่อย ว่าเกิดอะไรขึ้น สีเขียวน่าจะเห็นกล้อง แต่ไม่รู้ละ กินพิซซ่าก่อนไปก่อนแล้วกัน รู้สึกแปลกๆแฮะ สีชมพู อะ <laughs> ตายกันหมดแล้ว ในที่สุด ฉันก็เป็น impostor ฝ่ายชนะ <laughs> จบเกมสักที <laughs> โอ้ย ไม่ ดิฉันฆ่าตัวตายเหรอเนี่ย ตายแล้ว ไม่นะ โอเค แป๊บนึง สรุปก็คือที่เหลือเป็นการแต่งหมด สิ่งที่เหลือเป็นการแต่งหมดนะ ไม่ใช่แบบแต่งนะ คือ ไม่รู้จะ ทำเรื่องราวไงดี ช่วงนี้ก็ Among Us เป็นเกม แนว แบบดีๆไปปกติเอา ดีๆไป ฮะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เน็ต ก็คือผมปิดเน็ตเอาไว้เพราะว่า ผมไปเล่นเกมหนึ่งที่เป็นเกมนี้ แล้วมันจะมีโฆษณาเยอะ ผมก็เลยต้องปิด ก็ขอบคุณที่รับชมฮะ เจอแล้วกับ Among Us <laughs> ซึ่งผมลองทำเป็น นี่แล้ว เนี่ย Among Us ผมลองทำแล้ว แล้วทำเฮ้ย เบต้าแล้วเหรอ เฮ้ย ผมอยู่ในรุ่นเบต้าแล้ว เฮ้ย ผมได้อยู่ในรุ่นเบต้าแล้ว เฮ้ย จริงดิ ผมอยู่ในรุ่นเบต้า 100% ลองก่อน 100% ลองก่อน ว่าใช่จริงไหมงั้นก็ขอบคุณที่รับชมฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ